สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับบ่าวศักดิ์ Channel อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ บ่าวศักดิ์ พามาอยู่ที่รถของบ่าวศักดิ์นะครับผม สัก2 วันที่ผ่านมาเปิดรถเข้าไปดู มันมีรอยหนูมากัดระบบสายไฟในห้องเครื่องนะครับผม รวมทั้งสายไฟของพวกตู้แอร์ครับเพื่อนๆ ก็เลยวันนี้พาเพื่อนๆมาดูวิธีการไล่หนู ในรถยนต์หรือว่าในห้องเครื่องของเรา เพราะว่าภายในรถยนต์ของเราเนี่ยมันเป็นระบบสายไฟเยอะมากเลย สายไฟต่อเข้าชุดแอร์สายไฟระบบเบรกนะครับผม สายไฟของชุดไฟหน้านะครับผม ทุกวันนี้รถยนต์1คันเนี่ยเปรียบเสมือนปัจจัยหลักๆของครัวเรือนเราแล้วนะครับผมไปไหนมาไหนถ้าไม่มีรถมันก็ไม่สะดวกใช่ไหมครับเพื่อนๆซื้อมาทีก็หลายตังค์นะเพื่อนๆซื้อมาแล้วหนูมากัดสายไฟโอ้โหแย่ สายไฟถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนชุดหนึ่งไม่ใช่น้อยๆนะครับเพื่อนๆ ชุดหนึ่งของแอร์คอมเพรสเซอร์เนี่ยแอร์ภายในรถยนต์ของเราเนี่ย ชุดหนึ่ง 6,000 ถึง 7,000 บาทนะครับผม ตรงนี้ที่บ่าวศักดิ์พูดมาให้ฟังอ่ะเพราะว่าเมื่อก่อนบ่าวศักดิ์เคยทำงานของบริษัทแอร์รถยนต์ แห่งหนึ่ง ใน สมุทรปราการนะครับผมก็เลยรู้ว่าข้อมูลตรงเนี้ย ถ้าเราเสียสายไฟไป1ชุดเนี่ยซื้อใหม่มาเนี่ยอย่างน้อยก็ 6,000 7,000 บางยี่ห้อถ้าเป็นรถยุโรปโอ้โหเป็นหมื่นนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีหนูเข้ามากัดเพราะว่าบ่อยๆครั้งที่เรามีข่าวว่ามีหนูเข้ามากัดในระบบของห้องเครื่องหรือว่าของแอร์รถยนต์นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นอ่ะเราลองมาดูคอนเทนต์นี้ก็คือ ไล่หนูในห้องเครื่องหรือว่าในชุดแอร์คอมเพรสเซอร์ ในชุดห้องเครื่องอีกทีครับผม นี่ครับเพื่อนๆ สายไฟต่างๆนะครับผม ในห้องเครื่องนี่คือในห้องเครื่อง นะครับผมระบบส่องสว่างของรถ สายไฟต่างๆทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าบางที หนูที่มันเข้ามาอยู่ในห้องเครื่องบางทีมันทะลุไปในห้องโดยสารได้นะครับผม ถ้าเข้าห้องโดยสารได้เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในชุดของ evaporator คือชุดคอยเย็นของแอร์ภายในรถยนต์นะครับเพื่อนๆถ้า2จุดเนี้ยเป็นอะไรขึ้นมาแอร์ไม่มีสายไฟขาดโอ้โหขับรถไกลๆแย่นะครับเพื่อนๆ เราลองมาดู ว่าทำยังไงช่วงไหนที่เราเอามาไล่หนูกันได้นะครับผม นะครับเพื่อนๆช่วงที่ว่าเราจะไล่หนูได้คือหลังจากเรากลับจากทำงาน ช่วงเย็นๆหรือว่าช่วงหัวค่ำนะครับผม เราก็สามารถเอาลูกเหม็นนี่แหละไล่ด้วยลูกเหม็นนะครับเพื่อนๆใส่ไว้ใน วัสดุเนี่ยแบบเนี้ย เอาคือสามารถไปวางไว้ในห้องเครื่องได้นะครับผม เดี๋ยวบ่าวศักดิ์จะลองทำให้ดูเนี่ยเอามาวางไว้เห็นไหมครับเพื่อนๆเอามาไว้ตรงจุดนี้ก็ได้เนี่ย เห็นไหมครับ เพื่อนๆเอามาวางไว้จุดเนี้ย แล้วอย่างน้อยก็สามารถว่า ปิดฝากระโปรงได้ ปิดไว้กลางคืน เนี่ย ปิดโดยที่ว่าไม่ต้องนั่นหรอกครับไม่ต้องล็อกเลยคือในระหว่างกลางคืนเนี่ยที่เราพักผ่อนเนี่ย รถเราก็จอดไว้นะครับผมเราก็เอา ชุดไล่หนูนี่แหละ หรือว่าลูกเหม็นนี่แหละใส่ไว้ในรถ แต่อย่าลืมนะครับ หลังจากตอนเช้า เราไปทำงานเนี่ย ต้องเอาออกนะครับผม ชุดไล่หนูที่เราใส่ไว้ในห้องเครื่องเนี่ย เพื่อนๆต้องเอาออกนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่เอาออก <laughs> เดี๋ยวมันเกิดขัดข้องอะไรขึ้นมาไปโดนของระบบรถนะผมรถก็เวลาวิ่งของก็เคลื่อนตัวตลอดใช่ไหมครับผมเดี๋ยวไปโดน ชุดเครื่องอะไรต่างๆในห้องเครื่องนะครับผม คือหลังจาก เช้าขึ้นมาเราไปทำงานเอารถออกไปทำงานเราต้องเปิดฝากระโปรงเพื่อเอาชุดที่ว่าไล่ลูกเหม็นนี่แหละครับผม เอาออกนะครับผม นี่ เราใช้ลูกเหม็น เนี่ยครับ ลูกเหม็นเพื่อนๆ ใส่ไว้เลยเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆใส่ไว้เลย หลังจากนั้น เราก็เอามาวางไว้นะครับผม เอามาวางไว้ด้านในเห็นไหมครับเพื่อนๆ เอามาวางบนนี้ก็ได้หรือว่าด้านล่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆด้านล่างตรงบังโคลนของรถในห้องเครื่องนะครับผม เห็นไหมครับเพื่อนๆ เอามาวางไว้นะครับ จากนั้นเราก็ปิดเลย เครื่องไว้ปิดฝากระโปรงไว้ ในช่วงที่เราพักผ่อนช่วงกลางคืนนะครับเพื่อนๆ เราก็ปิดตรงนี้ไว้เช้ามาเราไปทำงาน เราก็เปิดฝากระโปรง เพื่อเอา ลูกเหม็นที่เราวางไว้ในรถนะครับเพื่อนๆ เอาออกมาไว้ ตกช่วงเย็นกลับมาจากทำงานมาถึงบ้าน เราก็ชุดเนี้ยที่ว่าไล่หนูนี่แหละเอาไปใส่ ไว้ที่เดิมนะครับผม คืออย่างเงี้ยอย่างน้อยเราก็ป้องกันได้เยอะนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่บ่าวศักดิ์พามาฝากเพื่อนๆนะครับผมสำหรับรถที่ว่าสายไฟในภายในรถโดนหนูกัดบ่อยมากเลยนะครับผม อย่างน้อยก็คลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ทำตามกันหรือว่าทดลองทำกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับบ่าวศักดิ์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ่าวศักดิ์ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ